แล้วเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงกันต่อครับทุกผู้ชมครับผมจะปิดท้ายสักเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงวิกฤตการณ์หนองบัวลำภู
ค่ะ
เราไม่ได้อยากจะนำเสนอเพราะตอนนั้นมันจะกระทบกระเทือนจิตใจ แต่เวลาผ่านไปถึงขนาดนี้ น่าจะพอบอกได้ แล้วเมื่อวานนี้ ทางตำรวจมีการปลด ท่านรองผู้บัญชาการภูธรภาค 4พ้นจากการเป็นโฆษกกองบัญชาการภูธรภาค 4ปลดออกจากโฆษกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปลดออกจากรองผู้บัญชาการภาค 4นะ
นั่นก็คือ
ไม่ใช่
ค่ะ
นั่นก็คือ
ท่าน พลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ค่ะตำแหน่งของท่านปัจจุบันคือรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 แล้วท่านก็เป็นโฆษกของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ด้วยที่ปลดเนี่ยคือปลดออกจากโฆษกค่ะ
แล้วให้รองอีกท่านหนึ่ง
ค่ะก็คือ
ขึ้นมาเป็นโฆษก
พลตำรวจตรีพุทธิพงษ์ให้มาเป็นโฆษกแทนนะคะ
เอ้าหลายท่านจะถามด้วยความเคารพนะ มันเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการที่นักข่าวน่าจะเป็นไทย PBS นะ
มีนักข่าวสำนักหนึ่งโทรศัพท์ไปถามท่าน
แล้วท่านก็ตอบคือตอนนั้นเนี่ย36 37นักข่าวก็ถามเอ๊ะท่านนับรวมคนที่เป็นคนร้ายด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย นะ และ สุดท้าย ก็เลยมีคำสั่งปลดเมื่อวาน 6:23 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ